สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะทุกคนมื้อนี้ข่อยสิตำแอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็ กินกับ ขนมจีน ขนมเส้น ลวกปลานะคะ ลวกเนื้อปลานะคะทุกคน อันนี้ก็ปลาดองกินเหลือตั้งแต่หลายมื้อแล้วค่ะก็ใส่ตู้เย็นไว้ มาค่ะมา ตำ แอปเปิลเขียวนำข่อยนะคะ <laughs> หน่วยเดียวก็ได้หลายแล้วค่ะ เดี๋ยวข่อยตำเสร็จแล้วข่อยค่อยสิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ FC บอกว่าให้เอาผ้ามาฮองก้นครก มันจะค่อยบ่เสียงดัง แม่นอีหลี ดังบ่แฮง น้ำปลาร้าสองยี่ห้อ <laughs> ตำตำตำมานะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เบิ่งค่ะตำแอปเปิลเขียว จาดจาดนะคะเผ็ด มามาค่ะบัดนี้มากินข้าวแลงนำข่อยนะคะตำแอปเปิลเขียวกับขนมจีนค่ะ ขนมจีนมาใส่ แป้งมาใส่อันนี้ แล้วก็เหยาะน้ำปลาจักหน่อย น้ำลายแตกบ่คะ คุณนะคะ แต่แซ่บคัก โอ้ย ขนาดว่าทันได้กินน้ำลายข่อยก็แตก แซ่บ แซ่บจ้าดขนาดเลยค่ะ ตำแอปเปิลเขียว อันนี้เนื้อปลานะคะทุกคน เนื้อปลานี่ นิ่มๆ หมู่ข่อยเอามาให้ได้เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าข่อยเลยเอาใส่ตู้เย็นไว้ ข่อยกินไปครึ่งนึงแล้ว เอามาลวก ลวกจิ้ม ซอสจิ้มหยังซี่ก็ได้นะคะ จิ้มแจ่ว แซ่บครับ มาค่ะมา น้ำปลาใส่เยอะนะก่อน ขนมเส้น โอ้ย แซ่บอุบาทอุเบีย แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะทุกคนมาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำข่อย กินตำแอปเปิลเขียวนำข่อย เผ็ดแน่จักหน่อย ปลาดอง ปลาดองก็แซ่บ แต่ว่ามันส้มส้ม ปลาดองใส่กะหล่ำ เผ็ดค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนอยู่คนเดียว กินคนเดียว นั่งคนเดียว อยู่ในห้องเช่าน้อยๆ ส่ำไปทำงานกรุงเทพฯล่ะค่ะ <laughs> อยู่เมืองนอกเด้อนี่ ส่ำไปทำงานกรุงเทพฯล่ะค่ะ ห่าลางมื้อข่อยนอนบ่หลับนะคะข่อยก็คิดออนซอนชาติเจ้าของนะคะ สังหอมชีวิตเจ้าของ ตั้งหน้าตั้งตามาอยู่เมืองนอกเพื่อที่ได้พึ่งพาอาศัยสามี ก็ต้องมาระหกระเหินออกมาอยู่ห้องเช่านะคะ นี่แหละเนาะค่ะทุกคนชีวิตบ่แน่นอนบ่มีหยังแน่นอนในโลกนี้ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเฮาเฮ็ดไว้นะคะ เฮาทำบุญไว้น้อยเฮาก็ โชควาสนาเฮาน้อย <laughs> ก็ต้องยอมรับ ชะตากรรมเจ้าของ มาค่ะทุกคนแซ่บแซ่บ ขนมจีนกันเหนียวดีดีค่ะ เหยาะน้ำปลาใส่แซ่บคัก ปาดเผ็ดคักค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะทุกคน ตำแอปเปิลแซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งจัด แต่ละมื้อข้อยก็ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็ไปทำงานเลิกงานมาก็เข้าห้อง แล้วก็เฮ็ดแนวกิน แล้วก็อ่านหนังสือ อ่านคอมเมนต์ของ FC แล้วก็นอน ตื่นขึ้นก็ไปทำงาน <laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ โอ้เผ็ด ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คิดฮอด FC ทุกคนนะคะ ก่อนที่จากกันข้อยขออวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย